โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course กันเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ตามจริงอะผมมีแผนว่า เอ้ย เราจะมาสอนเรื่องวิธีการยูเทิร์นกันใช่ไหม แต่ดูท่าทางเราจะไม่ได้ถ่ายกันแล้ว ก็เลยว่า เออ นี่เรามาอยู่ที่ตู้ตรงนี้พอดี เดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องวิธี <laughs> เรื่องวิธีเติมลมยางหน่อยดีกว่าว่า เอ้ย ปกติเนี่ยรถเนี่ยเขาจะเติมลมยาง ขนาดเท่าไหร่ดี โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะเติมลมยางอยู่ประมาณเป็นหน้ายี่สิบเก้าหลังยี่สิบเจ็ดก็แล้วแต่สถานการณ์ตอนนั้นน่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็หน้ายี่สิบเก้าหลังยี่สิบเจ็ดนั่นแหละ แต่ตามจริงอ่ะมันยังมีมาตรฐานที่เราสามารถจะดูได้ว่า เอ้ย รถแต่ละคันอ่ะควรเติมลมยางเท่าไหร่ครับ อย่างเช่นในกรณีของรถ automatic เนี่ย การที่เราจะสามารถเช็คได้ ว่า รถเนี่ยเราควรจะเติมลมยางเท่าไหร่ใช่ไหม เราสามารถเช็คได้ผ่านทาง ใต้เบาะของตัวรถ automatic เนี่ยตรงกลางนะครับ มันจะมีในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดของลมยางนั่นเอง และส่วนทางด้านของในกรณีพวกรถมีคลัตช์รถมีเกียร์อย่างเงี้ย เขาจะบ่งบอกถึงขนาด ลมยางที่เหมาะสมสำหรับตัว ยางของเขานะครับ ที่เป็นไซส์เดิมนะ อย่างเช่นในกรณีของคันนี้น่ะ เขาก็จะระบุไว้อยู่นะ นี่เดี๋ยวผมต้องเอาไฟส่องกัน อย่างเช่นที่ผมได้ลองเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้คือเกโยเกโยงผมเนี่ยมันบังอยู่ ซึ่งเขาได้ระบุไว้ว่าหน้า สามสิบหก หลัง สี่สิบสอง ซึ่งอันนี้ก็คือมาตรฐานสำหรับตัวยางที่ทางบริษัทเขาตั้งให้นะครับ ซึ่งลมยางที่เขาให้มาเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าค่อนข้างจะ แข็งแล้วก็ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียว คือในกรณีลมยางที่แข็งเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าสัมผัสยางที่มีต่อพื้นถนนเนี่ย ลดน้อยลงด้วยครับ แต่อันนี้คือตามมาตรฐานเขาก็สามารถใช้ได้แหละ เวลาขับขี่ทางไกลเนี่ยอยากบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ในส่วนนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ แต่ลมยางเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตายตัว ก็อยากจะแนะนำว่าก็ควรจะเติมลมยางให้เกินสักยี่สิบขึ้นไปก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ หน้าหลังเท่าไหร่ก็ว่ากันอีกที แต่ก็ อ้างอิงจากทางมาตรฐานไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ลองเติมลมยางหลายๆอย่างก็ได้ หาแบบแนวทางในการขับขี่ที่เหมาะสมสำหรับเรา <laughs> ผมก็ไม่ได้ทำตามแต่ว่าทำตามคู่มือ ส่วนใหญ่ก็ทำตามแบบว่า เอ้ย หลังจากที่เราศึกษามาแล้วมันก็ดีเนาะ แต่โดยรวมก็จะมีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกันคือ ลมยางมันจะไม่แบนไป แล้วก็มีความมั่นใจในการขับขี่ และรถสามารถยึดเกาะถนนได้ดีนั่นเอง ลายยางสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ซึ่งเวลาเติมลมยางเนี่ยมันจะมีส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ สามสี่ อย่างด้วยกันเนี่ย คือเรื่องเกี่ยวกับบวก ลบ แล้วก็เติมลมยางขนาดที่แบน คือแบบว่าแบนแล้วมันจะฟู่ขึ้นมาเลย อีกอันหนึ่งคือเปลี่ยนค่าของตัวเนี่ย ของตัวค่าวัดอ่ะ เนี่ยเช่นเป็นบาร์ ก็เป็น พี เอส ไอ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น พี เอส ไอ นะครับ อ่ะอึ๊บ อ่าหน้ายี่สิบ เพิ่มไปเป็นยี่สิบเจ็ด ในการเติมนะฮะเราก็แค่ หันจุกลมเนี่ย ให้เข้าพอดี ให้เข้าพอดีกับ ตรงรูเนี่ยแล้วเราก็กดง้างตัวนี้หน่อยเอ๊ะอันนี้ของเป็นอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะบางรุ่นเนาะแล้วก็กดลงไปเลย เวลากดลงอ่ะพยายามฟังเสียงอ่ะถ้าหากเสียงมันเริ่มน้อยลง แปลว่าเราเติมลมเข้าแต่ถ้าเสียงมันยังฟู่อยู่แปลว่ามันเติมไม่เข้านะฮะ อึ๊บ แล้วก็วิธีการดูยางอ่ะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกแล้วกันเนาะอย่างเช่นที่ในกรณีที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคืออยากจะบอกว่ายางที่ผมใช้เนี่ยก็ได้เวลาอันสมควรที่เราควรจะเปลี่ยนแล้วครับ เพื่อนๆสามารถดูได้จากสะพานยาง สะพานยางดูตรงไหนใช่ไหมเพื่อนๆลองดูเข้าไปในยางนะครับมันจะมีจุดตัดอยู่ว่า ไอ้ตรงระยะด้านในเนี่ยมันจะมียางแบบเป็นสี่เหลี่ยมๆเล็กๆที่อยู่ในของลายยางอ่ะถ้าเช่นเราสามารถขับขี่ถึงตรงจุดนั้นแล้วเราแนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนยางได้เลยนะครับ เดี๋ยววันไหนผมมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องยางที่ควรใช้หรือแบบ ลักษณะของยางลมยางแล้วก็เค้าโครงของยางที่เหมาะสมกับการใช้งานแล้วกันเพื่อนๆจะได้เอาไปเลือกใช้เองได้แล้วก็ จะได้เป็นแบบว่าเอ้ยมีความเข้าใจว่าไอ้ที่ยางที่เขาใส่มาให้น่ะ มันมีคุณสมบัติอะไรเนาะ โอเคแล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากอยากสนับสนุนช่องเนี่ยให้ช่องเราสามารถที่จะทำต่อไปได้นะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่องของเราได้หรือแม้กระทั่งจ้างให้เราไปสอนเฉพาะตัวก็ได้นะ <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันต่อไปครับสวัสดีครับ